สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หายไปหลายวันเพราะว่าช่วงนี้ยุ่งมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามัน มีอะไรไม่รู้ทำเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราได้ออกไปข้างนอกมา แล้วก็ไปซื้อรองเท้ามานะคะ ตอนแรกก็กะว่าจะถ่ายวิดีโอว่ามันมีแบบไหนบ้าง คือมันเยอะมากแล้วคนก็เยอะมาก วุ่นวายไปหมดนะคะ ข้างนอก แต่ว่าเราก็ได้ของที่เราต้องการแล้วนะคะ เนื่องจากว่าอาทิตย์นี้มันจะเป็นวันครบรอบแต่งงาน เขาก็จะพาไปนะคะ ไปโรงแรมแล้วก็จอง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ขึ้นกระเช้านะคะ กระเช้า ไปดูหิมะบนที่สูงอะค่ะ แต่ว่าทีนี้เราก็ รองเท้าที่มีอะค่ะ มัน <laughs> มันเดินไม่ได้เรื่องเลยแล้ว มันเย็นมาก คือมันติดลบนะคะ มันก็ต้องแบบ อ่า ถ้าเกิดว่ารองเท้ามันไม่ ไม่พอดีกับเท้าเนี่ย มันจะเป็นปัญหามากนะคะ เพราะว่าเราจะไม่มีความสุขเลย แล้วเราก็จะบ่นไปตลอดทาง อ่า เราก็เลยตัดสินใจไปซื้อรองเท้าใหม่ค่ะ <laughs> นี่นะคะ ได้มาแล้ว ก็คือตัวนี้อันมันจะตัวใหญ่มากนะคะ ก็คือ อ่า ข้างในเนี่ยมันจะแบบอุ่นๆมาก ตัวนี้นี่ถือว่าแบบ ก็คือดีเลยนะคะ ดีงาม เขาก็จะมีบอกว่าอยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วคือมันค่อนข้างจะอุ่น ตัวที่เราตั้งใจไว้นะคะ ตอนแรกมันก็จะ แพงกว่านี้สวยกว่านี้แล้วเป็นสีขาว แต่ว่า ไม่ค่อยชอบตรงสายที่มันเป็นสายที่มันต้องผูกอะค่ะ แล้วมันหลุดเอง อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะดีหน่อยนะคะ ก็คือ ก็คือรัดไปเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะแบบ อุ่นมาก นี่ขนาดลองแล้วนะคะ ก็ยัดเข้าไปนะคะ แล้วก็กันน้ำได้ด้วยนะคะ ชอบมาก <laughs> ไม่มีอะไรค่ะ ก็คือเตรียมพร้อมวัน อาทิตย์นี้เราก็จะเดินทางนะคะ